โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีไอเทมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เติมเท่าไหร่เนี่ยได้ปืนอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปดูคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากเติมเกมนี้นะครับผมไปเราเริ่มที่ เก้า บาทก่อนเลยแล้วกันนะครับ กล่องพวกนี้ผมขอไม่อ่านแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันแทบจะได้ทุกโปรโมชั่นเลยนะครับ แต่ว่ามันมีกล่องที่มันแถมมาใหม่ก็คือกล่องนี้นะครับอ่า Go Eater นะครับ ก็จะได้เป็น Recovery Chip นะครับ ซึ่ง Recovery Chip เนี่ยมันสามารถเอาไปหลอมเป็นปืน w o r l u k e r ได้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็จะเป็นกล่องผสมอาวุธ แปด ดาว สามร้อย ครั้งนะครับ Time Space สองครั้งนะครับ แล้วก็กล่อง Go Eater นะครับ อีก หนึ่ง กล่องนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ก็จะได้ปืน แปดจุดห้า ดาวนะครับ อันนี้ก็โปรโมชั่นที่เราก็มีนะ กล่องผสมอาวุธ แปด ดาว ห้าร้อย ครั้งนะครับ ก็คัมภีร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ Time Space สองครั้ง กล่อง Gold Eater อีกหนึ่งกล่องนะครับ อือฮึโอเค เหมือนเดิม เอาที่ผมว่าเริ่มคุ้มเนี่ยก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้ทัวริโปมานะครับ อันนี้เอาไปลง พี วี อี เอาอยู่แทบทุก map เลยนะครับผมก็สบายๆครับ ใครสาย พี วี อี ผมแนะนำว่าให้เติมเก็บเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับหอกตัวนี้นะครับ กล่องผสมอาวุธแปดดาว ห้าร้อย ครั้งครับ คัมภีร์อีกหนึ่งครั้งครับ Time Space สองครั้งครับ กล่อง Gold Eater อีกหนึ่งกล่องนะครับ ของใหม่นะครับ มันก็จะเริ่มที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้เป็นชุดถาวรนะครับผม กล่องผสมอาวุธแปดดาว แปดร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์สองครั้งนะฮะ Time Space สี่ครั้งครับ Gold Eater อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ต่อมานะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้เป็นปีก Platinum Light นะครับ ถาวรนะครับ กล่องผสมอาวุธแปดดาว แปดร้อย ครั้งนะครับ คัมภีร์สองครั้งนะครับ Time Space สองอีกสี่ครั้งนะครับ Gold Eater อีกสองกล่องนะครับผม อันนี้อันนี้ได้สองกล่องเลยนะครับ ต่อมานะครับไฮไลท์ของโปรโมชั่นนี้นะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะได้ปืนไฟถาวรนะครับผม ปืนไฟตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า Graffiti Spray นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแรงกว่าเดิมหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นปืนที่แพงที่สุดของโปรโมชั่นนี้นะฮะ ก็น่าจะดีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไป test ให้ดูในโหมด พี วี อี แล้วกันนะครับ คัมภีร์สามครั้งนะครับ แล้วก็กล่องผสมอาวุธแปดดาว แปดร้อย ครั้งนะครับ อ่า Time Space สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ Gold Eater อันนี้ได้สามกล่องเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นี่ก็จะได้เป็นกล่อง Gold Eater อีกหนึ่งครั้งนะครับ Lava Gift อีกหนึ่งกล่องนะครับ ซึ่งกล่องอ่า Lava Gift นี่ผมก็อ่านตามนี้เลยนะครับ ก็เปิดออกมาก็เนี่ยจะได้ของพวกนี้มั้งนะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาไปหลอมเป็นปืนอะไรสักปืนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาลิงก์แล้วแปะให้ท่านผู้ชมใต้คลิปแล้วกันนะครับ ว่ากล่องพวกนี้มันหลอมแล้วได้อะไรเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูที่ปืนไฟของเราเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นปืนไฟตัวนี้นะครับ Graffiti Spray นะครับทำลายอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ยิงเร็ว เก้าสิบแปด นะฮะ เสถียร หนึ่งร้อย นะครับ เคลื่อนที่ ห้าสิบ นะครับ เป็นกระสุนไว เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ รัศมีโจมตี หกสิบ ระดับหายาก หนึ่งร้อย นะครับ กระสุนให้มา หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย ทำไมมันให้มาน้อยจัง ถ้าเปรียบเทียบกับปืนไฟตัวอื่นนี่ผมรู้สึกว่ามันจะได้เยอะกว่านะครับ อาจจะเป็น หนึ่งร้อยทับสองร้อย สามร้อย เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษก็โจมตีโดนเผาไหม้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชุดครับก็ Platinum Phoenix นะครับก็เคลื่อนที่ไวบวกสองนะครับค่าชื่อเสียงบวกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็อ่า anti น่าจะเป็นการ์ดกันระเบิดนะครับอันนี้นะฮะ มาดูที่ปีกครับผม Platinum Light นะครับผมก็เคลื่อนที่ไวบวกห้านะครับเกาะเลเวลสามนะครับได้รับ เอช พี บวกหนึ่งร้อยนะตกจากที่สูงไม่เจ็บนะครับค่าชื่อเสียงบวกหนึ่งร้อยนะครับ โอ้ก็ประมาณนี้เลยนะครับปีกตัวนี้บวกวิ่งห้านะครับจากปกติที่ผ่านๆมามันจะบวกวิ่งแค่สามเองนะก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าชอบเลยตกจากที่สูงไม่เจ็บด้วยนะครับอันนี้และนี่ก็คือชุดกระปีกนะครับเมื่อเรามาเล่นในห้องแชทนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่างดงามอลังการสุดๆนะฮะสำหรับชุดแล้วก็ปีกตัวนี้นะครับผม โอเคครับปืนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวปืนไฟในห้องเฟียเลยแล้วกันนะครับไปเรามาดูดีกว่าว่ามันจะแรงไหมนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเฟียง่ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองยิงพวกมอนดูแล้วกันนะครับว่ามันจะแรงไหมนะ อุ้ย ปืนไฟตัวนี้แรงอยู่ว่ะ อุ้ยเข้าเข้าเป็นร้อยเลยเหรอ เอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ไฟมันเอฟเฟกต์มันเท่มากเลยอะนะครับเดี๋ยวผมก็ลองลงเฟียให้มันจบเลยแล้วกันนะครับก็อยากรู้นะครับว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ลองยิงเนี่ยคือแรงมากนะครับผมพูดเลย นะครับ มา ปืนนี้มันไม่ใช่ปืนไฟธรรมดาแน่นอนนะครับเออ มันมี damage เสริมมาด้วยเนี่ยร้อยหนึ่งอะนะครับ โอเค อย่างนี้ก็เฟี้ยวเลยนะครับ เผาแป๊บเดียวคือแบบหายแล้วอะนะครับพวกมอนตัวเล็กๆอะนะ เดี๋ยวต้องลองดูกับบอสใหญ่นะครับ มอนพวกนี้มันยังไม่รู้เรื่องนะครับเออ มอนพวกนี้มันเลือดน้อยแล้วผมว่านะครับลองดูกับบอสใหญ่ดิ เฮ้ยลดเร็วอยู่นะครับทำเป็นเล่นนะ โอเค เนี่ยเลือดมันก็ไหลไหลเรื่อยๆอะนะครับ เออไหลเป็นน้ำเลยเนี่ย อาจจะแบบไม่ได้ไหลเวอร์เหมือนลูกซองนะครับแต่ว่ามันก็ไหลในค่อนข้างที่แบบว่าแรงมากนะครับ โอเคเนาะ เนี่ยมันก็แรงอยู่นะครับถือว่าผ่านนะกันปืนไฟตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเอาไปยิงมัมมี่นี่น่าจะ work กว่านะครับ ซึ่งคลิปปืนไฟยิงมัมมี่เนี่ยผมเพิ่งทำไปเมื่อประมาณสองวันเองนะครับ เออ ถ้ารู้ปืนไฟตัวนี้มาผมไม่น่าทำคลิปนั้นนะครับน่าจะเอาปืนไฟตัวนี้ไปเล่นเลยนะครับ ปืนไฟตัวนั้นมันไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะครับ เจ็บเจ็บเจ็บ อุ๊ย มัน slow มอนได้ด้วยนะครับเนี่ย เออ โอเค รัศมีเพิ่มขึ้นไหม รัศมีการยิงผมว่าไม่น่าเพิ่มนะครับ น่าจะเหมือนเดิมนะครับรัศมีนะ แต่ที่ผมสัมผัสได้ก็คือเอฟเฟกต์ไฟสวยมากนะครับ แค่นี้เลยนะครับ เนี่ยเอฟเฟกต์ไฟเวลาพ่นนะคือสวยมากนะครับ เหมือนไทเทอะนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ปืนตัวนี้แม่ง เฟี้ยวดีนะครับชอบชอบชอบ ส่วนตัวผมคือชอบนะ โอเคครับ ข้างบนข้างบนลงมาข้างบน โอเค ครับ ข้างบนครับข้างบนข้างบนยังมีครับ เนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวลองรอบนี้แล้วกันนะครับเคลียร์มอนเยอะๆนะครับ ไหนลองยิงดิมันมันติดไฟเท่าไหร่วะ อ๋อมันติดไฟ damage สิบเอ็ดวีละสิบเอ็ดนะครับ โอเคเผาไม่หมดเผาไม่หมดครับ มาครับ ปับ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  โอเคหมดแล้วครับ เคลียร์มอนนี่ไวมากเลยนะครับแต่ยิงบอสก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ โอ้โห มาดิมาดิ มาดิ ปึ๊บสวย ข้างบนเผาให้หมดเอาให้ไหมครับเอาให้ไหม อ่า ข้างล่างมาแล้ว อืม แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเป็นพวกมอนพวก Dragon Area อะไรเงี้ยปืนนี้มันจะแรงอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้มันเป็นมอนเมื่อประมาณแบบว่าห้าหกปีที่แล้วนะครับเออมันก็เลยเคลียร์ไวนะครับ ถ้าเป็นแบบพวกอ่ามอนในปัจจุบันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเคลียร์ไวเหมือนตัวไอ้ปืนเหมือนเหมือน <laughs> หมดเฟียง่ายหรือเปล่านะครับพูดอะไรกูวะ ตีๆขัดๆนะครับขออภัยนะเพิ่งตื่นนะครับ โอเค เคลียร์ไป ชึบชึบ สวย มาอีก อืม รอบที่สิบห้านะครับผ่านไปสิบนาทีเองนะครับถือว่าไวมากนะ ไหนอยู่ไหนเอารูไหนเอารูไหนรูนี้ โอเค โอเคครับ มาเลยครับ ปึ๊ช อ๋อยังไม่หมดอีก ข้างบน โอเคหมดแล้วครับ รอบที่สิบห้าแล้วครับรอบนี้เป็นบอสสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงดูแล้วกันนะครับว่าปืนไฟตัวนี้มันสามารถยิงทะลุได้หรือเปล่านะครับ มา บอสรวมตัวดิบอสเออ รวมตัวรวมตัว เฮ้ยยิงทะลุได้ว่ะเอาว่ะ โอ้โหแล้วยิงทะลุสองตัวนี่บอกเลยครับว่าเลือดนี่ไหลโคตรไวเลยนะ มา โอ้โห กดตัว แซด ไปนี่ก็จะทำให้ยิงเร็วนิดนึงนะครับยิงเร็วเพิ่มขึ้นนิดนึง โอเคตาย ได้สองคิวเลยนะครับ แต่ว่ามันยิงเพลินกระสุนก็หมดไวเหมือนกันนะปืนตัวเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ ชึบอ่าสวย โอ้แต่ปืนไฟตัวนี้มันแรงว่ะน่าเอาไปเล่นมัมมี่มากเลยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปมัมมี่นะผมว่านะครับ โอเคเคลียร์ไปเคลียร์ไป หมดแล้วครับ เอาที่สิบเจ็ดครับผมไป เออดาบตัวนี้ผมเดี๋ยวผมเอามารีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันแรงตรงไหนนะ เนี่ยคลิกขวามันก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับต้องรอหลอดเต็มนะครับเนี่ยถ้าหลอดเต็มคลิกขวาปุ๊บก็หมดแก๊งนะครับอ่าประมาณนี้ ซึ่งผมว่าไอ้ดาบตัวนี้มันมีข้อจำกัดเกินไปอ่ะต้องรอให้หลอดเต็มนะถึงจะใช้แบบเอฟเฟกต์ได้นะครับ เออคือถ้าหลอดมันไม่เต็มมันก็ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับเห็นปะ เนี่ยมันก็คลิกขวาก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าหลอดเต็มมันคลิกขวาแล้วมันสามารถระเบิดพลังได้นะครับ เออ ก็เดี๋ยวผมมาเจาะลึกในคลิปหน้าให้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะดูมึนๆเกี่ยวกับดาบตัวนี้นะครับ เออ ลองไปศึกษาก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็รอบยี่สิบแล้วนะครับ มาลองยิงบอสดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บลองระเบิดเจดีดิ โอ้ยระเบิดเจดีก็เข้าสามร้อยเลยนะครับ อุ้ยกระสุนหมด เฮ้ยเจน มาดิ โอเคนะครับ ก็ยิงแป๊บเดียวบอสเหลือเลือดครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ มา มา ใกล้ตายแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม ก็ใกล้ตายแล้วนะครับ โอเค เอาพวกยิงให้ตายเลย นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืนไฟตัวนี้นะครับ ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันโอเคเลยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการยิงมัมมี่มากกว่านะครับ ไม่ควรเอามันลง พี วี อี นะ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ